ดีใจด้วยนะครับที่มีโอกาส ขึ้นมาแบ่งปันนะครับวันนี้ใน เอฟ สาม เดือนสุดท้ายของปีด้วยนะครับเจอรี่ขึ้นมาเวทีนี้ ไม่ได้มา เล่นบทบาท อาจารย์หรือว่าครูนะครับมาเล่นบทบาทเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเพราะผมจะ ตั้งโจทย์คือขึ้นมาแบ่งปัน แบ่งปันนะครับจากใจ เททุกอย่างออกมานะครับ ทำผิดก็เยอะนะครับ ประสบการณ์ก็สะสมมาในแพลตฟอร์ม Unilever Life ก็ครบ ยี่สิบ ปีแล้ว เชื่อผมนะทุกท่านในห้องนี้ต้องจัดเต็มจัดเต็มแล้วปุ๊บที่เหลือตามมาเองเพราะว่า เขาเรียกว่าบันไดสู่ความสำเร็จมันเป็น step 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 ไม่ต้องจัดเต็มเต็มแปลว่าอะไรคือใจของคุณยอม เข้าใจว่ายอมที่จะมาเป็นคู่ค้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ Unilever Life บอกให้ ถามว่าอยากอยากสำเร็จไหมอยากอ่ะโอเคดีละอยากสำเร็จดีละโอเคจัดเต็มแล้วกันไม่อยากอ้าวแปลว่าใจ ใจเธอนี่แหละใช่หรือเปล่ามีอยากกับไม่อยาก นะต้นชีวิตเราเนี่ยมาอย่าไปซับซ้อนวันนี้ผมก็มีโอกาสมา แบ่งปันนะเพื่อให้ท่าน จาก step แรก ไปถึง step ที่คุณวางแผน แล้วคุณก็สามารถ ย้าย step ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกไม่มีสิ้นสุดเลยล่ะ ชีวิตของเรามีมากกว่านี้ เราสามารถช่วยเหลือคนมากกว่านี้เราสามารถร่วมมือกับคนมากกว่านี้เราสามารถมีสุขภาพที่ดีกว่านี้ญาติพี่น้องมีสุขภาพดีกว่านี้เราสามารถร่ำรวยกว่านี้ญาติพี่น้องสามารถร่ำรวยกว่านี้มีมากมาย ก็เนี่ยแหละวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันนะครับก็มีการทำไว้อยู่ในคัดเล็กๆนะครับผมก็จะใช้บัตรนี้เป็น แผนที่ สู่ความสำเร็จ ที่ มีความต่อเนื่องอย่างยั่งยืน และผม จะไม่มีสิทธิ์พูดและแนะนำแผนที่นี้ถ้าไม่ได้ใช้จริงไม่ได้มีผลลัพธ์จริงไม่ได้เข้าใจมันจริงนะครับวันนี้ ท่านมีโอกาสเลือกแล้ว ไม่ให้ลูกหลานเราอะทางเดียวกัน เราสามารถย้ายฝั่งจาก E S ไป B กับ I ได้ ก็เอาง่ายๆแล้วกันเนาะชีวิตของ ผมใน Unilever Life นะครับสมบูรณ์แบบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านนะครับสมบูรณ์แบบแล้วผมก็ ยืนยันนะครับย้ายข้ามฝั่งได้จริงๆนะครับตอนนี้ ธุรกิจก็เติบโตด้วยตัวมันเอง ทั้งมาเลเซียเมืองไทยสิงคโปร์ใช่ไหมครับเพราะถ้าเราย้ายข้ามฝั่งคือ business owner เนี่ยมันมีระบบมีองค์กรมันไปเลยแล้วเงินที่มีก็ไปลงทุนต่อนะครับตอนนี้เราก็เล่นบทบาท B กับ I แน่นอนนะครับวันๆผมก็ยังพยายามจะสปอนเซอร์คนเพิ่มเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่ผมหลงรัก การสปอนเซอร์เพิ่มพร้อมกับการแนะนำสินค้าดีๆของเรานะครับมันก็คือการทำบุญนี่แหละใช่หรือใช่ อ่าวันละคนวันละคนวันละคนและแถม ทันสมัยด้วยเพราะอะไรสิบปีที่แล้วกับวันนี้ไม่เหมือนแล้วนี่วิธีการห้าปีที่แล้วกับวันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะนี่แล้วว่าห้าปีหน้าก็ไม่เหมือนวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหยุดเมื่อไหร่ ตก ตกทักษะเลยล่ะทักษะสำคัญไหม ใช่ไหมล่ะความรู้กับทักษะนะครับให้มันทันสมัยทำมาหากินแล้วก็ถ้ามันทันสมัยทำมาหากินได้นะครับเราสามารถกำหนดรายได้กำหนดรายได้มาจากทักษะกับความสามารถความรู้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมถ้าความรู้ขาดทักษะขาดแล้วมันจะกำหนดอะไรของเราเรื่องรายได้มันเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่าสองคณิตศาสตร์ง่ายๆใช่หรือใช่ คุณรู้เท่าไหร่คุณผลิตรายได้เท่านั้นใช่หรือใช่ ว่าถ้าอยากสร้างรายได้ห้าหมื่นหนึ่งแสนแสนห้า ล้านห้าก็ไปหาความรู้กับทักษะเท่านั้นมันก็จะผลิตรายรับแบบนั้นใช่หรือใช่ เจอรี่ เหมือน พี่น้องที่อยู่ในห้องนี้หลายท่านนะครับไปรับผิดชอบช็อปอุดรคุณอภิวัฒน์อยู่ไหมอ่าไปรับผิดชอบช็อปอุดรพี่จุ๋มอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ละท่านที่เป็นผู้นำพร้อมก็รับแทนรับแทนรับแทนบริษัทนะครับส่วนผมก็ ข่าวดีคือผมก็ไปรับแทนช็อปมาเลเซียรับแทนไปแล้วก็ย้ายไปที่ ประหยัดกว่าเพราะว่ามันต้องให้มันเหมาะสมอ่ะแล้วก็ย้ายไปที่โครงการ พี เจ Midtown นะครับแล้วเว็บไซต์เราก็ตั้งขึ้นมา omnihub dot life พี เจ Midtown เป็นโครงการใหญ่และใหม่แล้วก็ดีเยี่ยมของระดับมาเลเซียระดับอันดับหนึ่งเลยล่ะนะครับทีนี้ ข่าวดีอีกข่าวดีก็คือ ไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าแล้วในไตรมาสที่หนึ่งข้างในจะมีเก้าสิบวันใช่หรือใช่ มกรากุมภา มีนา ในสามเดือนเนี่ย แพลตฟอร์มน่าจะสร้างเสร็จ พร้อมให้ทุกท่านในห้องนี้และที่อยู่บ้านได้ใช้ ในการส่ง get link ส่งลิงก์ สินค้า ในเว็บไซต์นั้น ส่งไป ทั่ว โลก ไปที่ออสเตรเลีย เมื่อพร้อมใช้นะครับไตรมาสที่หนึ่งในเก้าสิบวันข้างในเปิดแน่เพราะว่าไม่น่าจะผิดพลาดอะไรของก็มีเว็บไซต์ก็มี e-payment ก็มีขนส่งก็มีขาดอย่างเดียวน่าจะเป็นเพราะคุณไม่ได้ส่งลิงก์มั้งครับ ใช่ไหมอายกตัวอย่างทำกันยังไงอ่ะก็เหมือนคุณเข้าไปใน unilever life dot com get link log in เข้าไปที่สินค้าข้างล่างมันมี get link ของมัน copy แปะ Facebook แปะ ไลน์ แปะ WeChat WhatsApp ตรงไหนที่มีคนสนทนากับคุณอ่ะแปะเข้าไปเลย ตื่นเต้นและตื่นเต้นมาก โอเคและไตรมาสที่หนึ่งนะครับการ get link ส่งไปที่ไหนในโลกนี้และบริษัทจัดส่งให้เลยนะ เมื่อเขาคลิกลิงก์เขาจะสมัครใต้คุณในฐานะเป็น บี เอฟ โอเคยังไม่ใช่ บี พี นะครับเมื่อไหร่ที่เราพร้อมให้เขา B transform เป็น บี พี เราก็แจ้งอีกทีดีและดี เพราะฉะนั้นสะสม มากๆ บี เอฟ ไปก่อนถึงเวลาก็ปรับเป็น บี พี ได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ เออใช่ไหมล่ะคิดตามทำตามถ้าไม่ดีเราไม่ทำจริงไหมล่ะ upline เนี่ยถ้า ไม่ควรทำไม่ดีไม่น่าทำทำทำไมจริงไหมล่ะแล้ว upline ถ้าทำอ่ะก็หวังว่าทุกคนได้ทำตามเชื่อผมนะ ไตรมาสที่หนึ่ง เกมมันเปลี่ยน เกมมันเปลี่ยน นะครับก็อย่าลืมวันนี้ เป็นวันที่ อัปเกรดธุรกิจ นะครับอย่าลืมนะเมื่อไหร่ที่มี บี เอฟ นอกเหนือจากมาเลเซียสิงคโปร์ไทยแลนด์ฟิลิปปินส์นอกเหนือจากสี่ประเทศนี้นะครับคุณต้องเลี้ยงข้าวโค้ชคุณ